ครูบาเนี่ย ไปตัดไม้ไผ่เนี่ยบวชใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่รู้เรื่องรู้ราวเราไปตัดไม้เนี่ย นะก็ไปกับหมู่คณะพระเนี่ยกับพระที่ท่านพาไป ท่านก็ไม่ห้ามเรานะตอนที่เราตัด นะเราก็ไปตัดด้ามไม้กวาดตัดมา เสร็จปุ๊บเราก็ไปตากไว้ไอ้ไม้ไผ่ที่เราตัดมาสิบลำเราก็ไปตากไว้ที่ที่ลานตากไม้ไผ่มีดเราก็เก็บไว้ที่กุฏิ นะพอตอนเช้ามันจะไปบิณฑบาตพระที่ท่านไปด้วยท่านก็มากล่าวตำหนิครูบาไง ว่าทำไมท่านถึงไปตัดไม้ ท่านไม่รู้หรือว่ามันผิดพระวินัย ก็ไปด้วยกันทำไมไม่ห้ามเราเหรอเราไม่รู้เหรอเราเป็นพระใหม่ นะ ครูบาก็ได้โอกาสละ ไม้ผมก็เอาตากไว้แต่เมื่อวานแล้วนะ มีดที่ผมเอาไปตัดผมก็เก็บไว้ที่กุฏิแล้วผมไม่ได้แบกมาด้วยนะ ครูบาก็พูดแค่นี้ ผมไม่ได้แบกสิ่งเหล่านั้นมาด้วย นะท่านแบกมันมาด้วยทำไม เราจะรู้เราดีที่สุด ใครก็ตามเถอะ จะรู้จักตัวเองดีที่สุด นะคนที่ไม่หลอกลวงตัวเองเท่านั้น นะไม่โกหกตัวเองเท่านั้นไม่หลอกลวงตัวเองเท่านั้น มีความกตัญญูต่อตนเองเท่านั้นถึงจะรองรับธรรมอันยิ่งของพระพุทธเจ้าได้ ถ้ายังหลอกลวงตัวเองอยู่ย่อมหลอกลวงผู้อื่นได้เสมอ จำคำนี้ไว้นะ นะสังเกตตัวเองก็ได้ถ้าเรายังหลอกตัวเองอยู่เราจะหลอกคนอื่นได้เสมอ นะ คนประเภทนี้ไม่เหมาะสมที่จะรู้จักธรรมอันละเอียดของพระพุทธเจ้า นะ คนที่ไม่หลอกลวงตนเองเท่านั้น นะถึงพร้อมที่จะรองรับธรรมอันประเสริฐยิ่งขึ้นไปอีก ที่จะไปสู่ความพ้นออกจากความเป็นตัวตน กิเลสมันหลอกตัวมันหลอกตัวเอง นะ มันจะพ้นออกจากตัวเองได้ยังไง นะ จะทำลายตัวมันได้ยังไง นะ คุณสมบัติสำคัญของการที่จะเข้าถึงสัจธรรมอันสูง คือสัจจะ คือความกตัญญูต่อตนเอง หรือเรียกว่าศีล ศีลที่แท้จริง ไม่ใช่ข้อศีล ที่เราท่องท่องกัน ไม่ใช่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยกว่าข้อไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ความไม่หลอกลวงตนเอง มีกตัญมีความกตัญญูซื่อตรงต่อจิตใจตนเอง เห็นตัวเอง อย่างแท้จริงนั่นเรียกว่าศีลที่แท้จริง นะ ไม่ใช่ศีลภายนอกแล้วเป็นศีลภายในใจ เป็นศีลภายใน ผิดก็รู้ว่าตัวเองผิด นั่นเอง นั่นเรียกว่าคนไม่หลอกตัวเอง ตัวนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญที่สุดเลยนะ จะทำให้คนหลงหรือไม่หลงก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้เลยพระจะวิปลาสหรือไม่วิปลาสก็อยู่ตรงนี้แหละตรงศีลนี่แหละ ตรงนี้เลย นะผ่านตรงนี้ไปได้นี่ไม่มีทาง วิปลาสแน่นอนพระ เพราะเขาจะไม่หลอกลวงตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าหากเราศึกษาธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจเรื่อง เรื่องของหัวใจเท่านั้นเอง ไม่มีที่อื่นหากไม่ลงที่ใจไม่มีทางเข้าถึงธรรม เอาสินะ เป็นทำไมครูบาถึงไม่สอนให้ไปแก้ อย่างมีคนถามว่าตึงนั่นตึงนี่เป็นนั่นเป็นนี่ทำไมไม่แก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้ครูบาไม่เคยสอนให้แก้เห็นไหม ครูบาบอกว่านั่นแหละดีแล้วให้อาศัยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฝ้าดูใจ ที่มันแน่นมันเจ็บมันปวดหรือมันเบาสบายก็ตาม อาศัยกายที่มันปรากฏเวทนานั้นเฝ้าดูใจตัวเองสินะหลวงปู่ดูลท่านบอกว่า ดูกายเห็นจิต เห็นไหมตั้งแต่กายหยาบๆเวทนาหยาบๆเวทนาของกายก็เฝ้าเห็นจิตใจ เห็นความพอใจไม่พอใจ นะเห็นว่าตัวเองกำลังสงสัยว่าถูกหรือผิด นะ ถ้าถ้าว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่มันถูกไหมแสดงว่าเราโฟกัส หาถูกหาผิด แต่เราไม่ได้เรียนรู้ นะธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นจริงๆคือว่าเราเรียนรู้ทั้งถูกและผิดเลย แต่เราโฟกัสเอาแต่ถูกเราจึงกลัวมันผิด เป้ามันคนละเป้ากันมันจะยิงโดนไหมล่ะฮะ มันจะยิงโดนไหมเป้าคนละเป้าถามหน่อย ลมแบบนี้ถูกไหม นั่งท่านี้ถูกไหม นะ เดินอย่างนี้ถูกไหม นะครูบาถึงบอกว่าจะถูกจะผิดช่างมันเถอะเราจะเรียนรู้มันทั้งหมด จะสงบหรือไม่สงบช่างมันเถอะ เราจะเรียนรู้มันทั้งสงบและไม่สงบนี่แหละ ถ้าเราเอาแต่ความสงบล่ะ แสดงว่าเราโฟกัสมุ่งเอาแต่ความสงบ และเราหมายแล้วว่าความสงบต้องเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เราก็จะดำเนินชีวิตไปตามความเห็นของตนเองที่เราหมายไว้ความสำคัญมั่นหมายนั้น เราถูกกิเลสหลอกตั้งแต่ต้นแล้ว นะทีนี้การดำเนินของเราเนี่ยถูกกิเลสชักจูงตลอดเวลาคือความเห็นเรานั่นแหละเป็นตัวนำพาให้เราเดิน มันก็เดินวนอยู่ในความเห็นแล้วมันจะพ้นออกจากความเห็นนั้นได้ยังไง นะ ไม่มีทางหรอก สงบก็เอาไม่สงบก็เอาต่างหาก เราจะเป็นผู้มีสติตั้งมั่นเรียนรู้ ทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในตนทั้งรูปและนามนี้ คือเรียนรู้ทั้งกายและใจ ไม่ได้โฟกัสว่าต้องสงบ นะ เราจะเฝ้าดูมัน สงบ เป็นอย่างไรไม่สงบเป็นอย่างไร นะเราจะไม่แก้ไขสิ่งใดทั้งนั้น เราจะเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งที่มันปรากฏขึ้น เนี่ยสงบ นี่แหละเรียกว่าสงบ เพราะอะไรเพราะมันสงบจากตัณหา เห็นความจริงปรากฏตามความเป็นจริง ความไม่สงบก็ปรากฏนี่ก็คือความจริง ความสงบปรากฏนี่ก็คือความจริงก็เรียกว่าเรียนรู้ความจริงที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงทุกขณะ โดยไม่ไปแทรกแซงธรรมชาติเหล่านั้น เธอจงทำจิตของเธอเป็นเหมือนผืนดินเป็นเหมือนแม่น้ำเป็นเหมือนอากาศ ใครจะเทของเน่าของเสีย ลงในแม่น้ำนั้น ในผืนดินนั้น นะ แม่น้ำและผืนดินไม่เคยแสดงความยินดียินร้ายมันหมายความว่ายังไงอ่ะ มันหมายถึงอะไรอ่ะ หืม ไอเราน่ะจะเลือกเอาแต่ ไอ้ดีๆไงไอ้ไม่ดีไม่เอาไงเราจะเลือกแต่สิ่งสงบไง นะ ประหนึ่งว่าเราจะเลือกเอาแต่ เครื่องหอมบูชาหรืออะไรที่เขาเทลงในในแม่น้ำอ่ะต้องเทน้ำบริสุทธิ์ลงในแม่น้ำนะน้ำหอมนะไอ้ของเน่านี้พวกมูดคูดนี่อย่าเอาลงนะ มันลำเอียงตั้งแต่ต้นแล้ว นะ เราไม่ได้เรียนรู้ธรรมชาติมันจริงๆหรอกแต่เราต้องการ ให้เป็นดั่งใจเราต้องการ มันอยู่แค่นี้ เพราะเราถูกตัณหานี่ชี้นำตลอด นะ ถ้าไม่เห็นตัณหาไม่มีทางพ้นจากมันได้หรอก นะ นี่มันอยู่ในใจเราทั้งนั้นนะ ไม่อยู่ที่อื่นนะ เนี่ยโลกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นโลกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไป นะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วโจรที่มีหายไปหมดเป็นคนดีหมดไม่ใช่ ก็ยังมีโจรเหมือนเดิมมีคนชั่วเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่หัวใจท่านน่ะ หัวใจท่านเป็นพุทธะต่างหาก มันใช่พิเศษมันใช่ของพิเศษไหมล่ะทีนี้ศาสนาเรา ฮะ มันไม่ใช่ของพิเศษ ไม่ใช่ของพิสดาร นะ แต่มันคือความจริง ครูบาบอกว่าพระพุทธเจ้านะท่านบรรลุความจริงคนฟังไม่ได้นะ ยังมาเถียงเรานะว่าพระพุทธเจ้าบรรลุอริยสัจสี่ แล้วอริยสัจสี่มันไม่ใช่ความจริงตรงไหน นะ ผมมาถามว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อะไรแล้วบอกตรัสรู้ความจริง ก็บอกว่าเรานี่สอนผิด นะ มันสอนผิดตรงไหน พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่มันว่า นะแล้วอริยอริยสัจสี่คืออะไรความจริง สี่ประการมันว่า อ้าวแล้วครูบาพูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงมันผิดตรงไหน เนี่ยต่อให้มีร้อยประการครูบาก็พูดถูกกันดิเพราะครูบาพูดว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ความจริง เนี่ย ไปอ่านในตำราไง ไปฟังแต่ อะไรก็ไม่รู้ แล้วความจริงสี่ประการคืออะไร มันเห็นไหมหรือเห็นได้ในตัวหนังสือ เห็นไหมโอ้ยใครก็อ่านมาทั้งนั้นเลย ในนี้เขาก็นั่งเขาก็รู้หมดเลย มีใครไม่รู้มั่งอริยสัจสี่คืออะไรรู้ตั้งแต่เรียนมัธยมเรียนประถมนู่น นะครูสอนศาสนาท่านก็ยังสอนอยู่ นะขณะครูสอนศาสนา สอนเสร็จสอนไปสอนมาก็พา นักเรียนไปเตะบอลกินเหล้าอยู่ก็มี <laughs> นะมันก็นี่คือความจริงเห็นไหม นะ จริงๆมันเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของจิตใจต่างหาก นะพระพุทธเจ้าท่านบรรลุความจริงถูกต้องแล้ว นะ ครูบาจะไม่สอนให้ นักปฏิบัตินี่ลำบาก นะ ไม่จำเป็นต้องลำบาก นะ ไม่จำเป็นอย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยเอาความลำบากตัวเองมาสอนลูกศิษย์นะ ท่านไปนั่งทรมานกายจน เหือดแห้งท่านก็ไม่เคยเอามาสอนลูกศิษย์นะท่านยังกล่าวเลยว่านั่นเป็นทางที่ สุดโต่งเกินไป เธออย่าไปทำ เห็นไหม นะ คำสอนที่แท้จริงของท่านเกิดขึ้นตอนตอนท่านบรรลุเป็นพุทธะเท่านั้น ถึงจะเรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า นะจำเป็นเหรอที่จะต้องทรมานกายเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่จำเป็น นะหากอดหลับอดนอนอดข้าวผ่อนอาหารก็เพื่อเฝ้าดูใจ นะอดเพื่อดูใจ ทำทุกอย่างเพื่อดูใจทั้งนั้น ตากระทบหูกระทบลิ้นกระทบ กายกระทบเพื่อเฝ้าดูใจ นะ กิเลสมันเกิดที่อายตนะจริงหรือ หรือเกิดที่ใจ ความสงบมันเกิดเพราะการได้ยินเสียงจริงหรือ หรือมันมันเกิดที่ใจ มันก็เริ่มแกะเนี่ยเขาเรียกว่าแทงลงไปเลยแทงลงไป นะแทงลงไปในสิ่งที่สงสัยนั่น ถ้าว่าความสงบ คือการไม่ได้ยินอะไรที่เราแสวงหากันอ่ะพยายามไม่ได้ยินอะไรหาที่เงียบๆกันอ่ะ อ่ะ แสดงว่าคนหูหนวกคงสงบอยู่ตลอดเวลาแหละ ลองไปถามคนหูหนวกก็ได้นะ ว่าเขาสงบไหม เนี่ยมันก็แทงไปอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มคัดกรองว่าอ้าวสิ่งนี้เรากำลังทำผิดเห็นไหมเราไม่ได้มาต่อสู้กับ คือเราไม่ได้แสวงหาความเงียบแล้ว ความเงียบไม่ใช่ความสงบแล้ว และความสงบคืออะไรเราก็จะเริ่มคัดกรองไปเรื่อยๆคัดกรองไปเรื่อย เนี่ย บางคนบอกปิดวาจาอย่างเงี้ย ก็มีนะแม่ชีวัดเราเนี่ย ปิดวาจาก็พก กระดาษ <laughs> เขียน ปิดวาจาได้ส่ง messenger หาเรานี่เพียบเลย เห็นไหม เราบอกมันไม่ได้ปิดวาจาอย่างนั้น งั้นคนเป็นใบ้มันก็คงสงบแหละ นะคนพูดไม่ได้นะ ปิดวาจา ที่ ที่จะก่อโทษ ไอ้คำพูดอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์นั่นปิดไว้ มันอยากพูดอย่าให้มันพูดปิดมันไว้ นะ มันอยากแสดงอย่าให้มันแสดงปิดมันไว้ วาจาพวกเนี้ย วาจาใดที่เป็นไป ถ้าพูดออกมาแล้วไม่เกิดประโยชน์ปิดมัน นะ ภาษานี่มีไว้สื่อสารเพื่อความเข้าใจ นะ ภาษานี่ไม่ใช่กิเลสนะ มันเอาไว้สื่อสารเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เงียบ ไม่พูดพอไม่พูดปุ๊บก็เอาแล้วจะเขียนข้อความนี้ไป แล้วจะไปเจอยายแก่ๆอ่านไม่ออกทำไง <laughs> โดยเฉพาะแม่ชีนี่เป็นกันเยอะอยู่ นะ แม่ชีเนี่ย แล้วบอกเฮ้ย ครูบาอาจารย์พูดอยู่เปล่าๆนะไม่ฟังกันเลยเหรอ เนี่ย ไปอยู่ไหนมาแล้ววะมันอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือเปล่า หลวงตาเคยสอนให้ปิดวาจาอย่างนั้น นะ พากันโง่ได้ขนาดนั้น เห็นไหมเสียเวลา นะ สิ่งไหนครูบาเคยทำมาหมดแล้วแหละพวกนั้นน่ะ <laughs> เคยทำมาหมดแล้วเราบอกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่หนทางนั้น ไม่ใช่วิธีนั้น นะไม่ใช่เลย ลองตั้งคำถามดูเล่นๆก็ได้นะว่าเอ๊ะถ้าว่าคนน้อยๆนี่เรียกว่าสงบ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าอยู่กับคนหมู่มาก ท่าน นะท่านจะสงบหรือไม่สงบคิดว่าฮะ พระอยู่กับท่านเยอะไหม เยอะมากแต่ทำไมพระพุทธองค์ท่านสงบล่ะ แสดงว่าไม่เกี่ยวคนแล้ว นะ เราจะพูดได้ไหมว่าคนน้อยๆนี่ถึงจะสงบ มันไม่เกี่ยวมันไม่อยู่ภายนอก มันอยู่ที่ใจความสงบเกิดที่ใจความวุ่นวายก็เกิดที่ใจไม่ได้อยู่ภายนอก ทุกอย่างรวมลงที่ใจเนี่ยที่พูดทั้งหมดนี่คือรวมลงที่ใจเฝ้าดูใจเพียงอย่างเดียวจะเห็นธรรม ไม่ได้เฝ้าดูที่อื่น นะ คำพูดเนี่ยกระทบมานี่มันหยุดไปตั้งนานแล้วแต่เราเก็บมันไว้ในใจเนี่ย แบกมันข้ามวันข้ามคืนไปเนี่ย เอาสินะ เห็นอะไรไหม มันเก็บไว้นี่ ในความคิดนี่มันแบกมาด้วย เรื่องราวมันจบไปตั้งนานแล้วท่านกลับแบกมีดแบกไม้มาด้วย นะ เชื่อไหมว่าถ้ามีสติพิจารณาสักหน่อยหนึ่งบรรลุธรรมได้เลยนะตอนนั้น เพียงแค่คำพูดแค่นั้นแหละจะเห็นเลยว่ามันยึดมั่นถือมั่นที่ไหน มันสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาที่ไหน นะ ไอ้เราเนี่ยมันทิ้งไว้ตั้งนานแล้วมีดกับไม้น่ะนะ นะ เหมือนพวกเรานี่แหละ เรื่องราวมันจบไปตั้งนานแล้วแต่เราแบกมันข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีไป มันไม่ให้ทุกข์เพราะความคิดมันจะทุกข์เพราะอะไรล่ะทีนี้ มันเกิดที่ใจเรานี่แหละ นะนึกถึงตอนไหนมันก็เป็นผลของใจทั้งหมดแหละเห็นไหม จริงไหม เนี่ยถ้าเราเฝ้าเห็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าโอ้ยใจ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  ใจตัวเดียวเลย มันรวมลงที่นี่ตรงเดียวเลย นะ การปฏิบัติเป็นการเป็นเป็นการปฏิบัติจิต เฝ้าดูจิตชำระจิต เรียนรู้จิต นี่มันจึงจะเป็นธรรมะที่แท้จริง พ้นก็พ้นที่จิตนั่นแหละไม่ได้พ้นที่อื่นหรอก พ้นที่จิตใจนั่นแหละ ไม่ได้พ้นที่อื่น แจ้งก็แจ้งที่จิตใจนั่นแหละ